ค่ะ
ค่ะ
เวลามีคุณค่าพูดถึงงานวันนี้หน่อยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ Pop Up Store ของ Longines นะคะ A Day in a Life ค่ะ ก็เป็นคอนเซปต์ที่แตกต่างจากปกติมาก ๆ ค่ะ เพราะว่า Longines คราวนี้เนี่ยเขามาในความแบบสีสันสดใส มีความแบบพาสเทล มีลูกเล่นดูเข้าถึงคนยุคใหม่ได้มากขึ้นนะคะ พร้อมกับหน้าปัดที่มีความแบบสีพาสเทลต่างๆ แล้วก็ราคาจับต้องได้แน่นอนค่ะ
อ่ะเจนละจ๊ะความเป็นผู้หญิงเลยนะพาสเทลเนี่ย
ใช่จริงๆสีน่ารักมากๆแล้วรู้สึกว่ามันเข้ากับประเทศไทยอะเพราะว่าเรา summer ตลอดอยู่แล้ว
ใช่
มันใส่ได้ตลอดเลย
ใช่ ใช่
แล้วเป็นงานคู่งานแล้วเนี่ยตื่นเต้นมาก
เออฝากน้องด้วยนะคะ เพราะว่าน้องไม่เคยแบบสำรวม
อ่ะอันนี้คืออันนี้คือครั้งครั้งแรกเลยค่ะแบบสามกับสื่ออย่างงี้
ไม่ใช่สำรวม เออ เดี๋ยวฉันจะปล่อยเธออยู่คนเดียว
เอามางานวันนี้เป็นไงบ้างก้าว
ค่ะดีค่ะน่ารักค่ะ แล้วก็จริง ๆ ตื่นเต้นแล้วก็แอบดีใจด้วยค่ะ เพราะว่ามาร่วมงานครั้งแรกกับน้องเจน แล้วก็ถือว่าแบบเป็น host ที่แบบต้อนรับน้องนะคะ มาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างงี้แล้วก็แบบดีค่ะ เพราะว่าเหมือนเราเรียกว่ามีเพื่อนอยู่ในงานอีเวนต์ด้วย
อ่า
แล้วก็ได้พูดคุยก็คือเราไม่ต้องมาแบบสัมภาษณ์เดี่ยวอยู่คนเดียว
แต่หนูไม่น่าช่วยอะไรได้เยอะนะ
ช่วยช่วยช่วยเป็นเพื่อนยืนเป็นเพื่อน
สำหรับ Longines เป็นไงบ้างสำหรับก้าว
ก็จริงๆ เป็นนาฬิกาที่ราคาจับต้องง่ายนะคะ เพราะว่า Longines เนี่ยถือว่าเป็นนาฬิกาเรือนแรกในชีวิตของหนูเลย ที่แบบถือว่าเป็นแบรนด์จริงๆอะค่ะ เป็นเป็นแบรนด์ที่หนูเก็บตังค์ซื้อเอง เพราะว่าเนื่องจากราคาก็ไม่ได้ค่อนข้างสูงมากจนเกินไปโดยที่แบบว่า มันมี range ราคาหลาย range มากๆเลยอะค่ะ แล้วก็เอ่อถือว่าเป็นแบรนด์ High End Luxury นะคะ ที่เก้ารู้สึกว่าแบบเออเก้าสามารถเก็บตังค์แบบด้วยด้วยน้ำพักน้ำแรงตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ตกใจเหมือนกันที่แบบอยู่ๆเราก็ได้มาเป็น Friends of Longines ในวันเนี้ยค่ะ ก็ถือว่าเป็นโชคชะตา
อ่ะ
โชคชะตา
<laughs> โชคชะตา
น้องเจนเลยจ้ะ
ค่ะหนูก็ดีใจที่เอ่อได้มาออกงานกับพี่ก้าวก็คือเพราะว่าได้พี่พี่ก้าวเป็น friend ไงแล้วก็แบบดีใจที่เราแบบได้มาร่วมมาอยู่ด้วยกันแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆค่ะใช่
เออ มาอยู่ด้วยกัน
งั้นในฐานะ friend ฝากหน่อยแล้วกันครับสำหรับ Pop-up Store วันนี้ที่ของจริง
ค่ะก็ Pop Up Store นะคะของ Longines นะคะที่ Central Chidlom นะคะ ก็ฝากละกันถ้าถ้าใครเดินผ่านมาทางนี้นะคะ ก็มีหลากหลายสีนะคะ หน้าปัดแล้วก็มีหลายขนาดหน้าปัดมากๆเลยนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนมาชมได้นะคะ ผู้ชายก็เข้ามาได้นะ อย่าคิดว่าแบบสีหวานแหววแบบนี้พาสเทลแบบนี้ไม่ใช่ของผู้ชายนะคะ มีของส่วนของผู้ชายด้วยนะคะ เข้ามาดูกันได้ค่ะ
โอเคจ้ะก้าวเป็นไงฮะการอีเวนต์ให้กับน้องเจนสำหรับก้าว
อืมก็แบบดีใจอ่ะเพราะว่าเราก็เป็นงานครั้งแรกที่เราจะแบบได้ออกสื่อที่แบบเป็นสื่อจริงๆร่วมกัน่นะคะ
ใช เพราะว่าเราเจอก็เจอในกองตลอดอะไรเงี้ยก็ไม่รู้ว่าแบบจะมีใครมาหาเราไหมเรามีด้วยก็เลยแบบดีใจมากๆที่แฟนคลับมาหา
ใช่กองกองถ่าย อื มใช่ค่ะใช่ค่ะยังคิดว่าแบบจะมีแฟนคลับมาหาเราไหมอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็มี
มีค่ะน่ารักมากเยอะมากทั้งแบบคนจีนคนไทยเนาะเยอะแยะไปหมดเลย
ใช่ ค่ะ
เป็นไงครับซีรีส์เรื่องแรกคู่กัน Love Design
จริงเราถ่ายไปสองคิวแล้วก็ เออแล้วอาทิตย์หน้าเราไปญี่ปุ่นกันใช
ใช่ค่ะเดี๋ยวไปวันที่แปดนี้แล้วไปประมาณสองอาทิตย์เกือบสองอาทิตย์ใช่
่
ไปถ่ายทำที่ญี่ปุ่นซะส่วนใหญ่ที่นั่นใช่
คือยกกองไปที่โน่นเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็ถือว่ารวดเร็วค่ะ เพราะว่าถ่ายที่กรุงเทพแค่สองคิวแล้วเราก็ไปญี่ปุ่นเลย
จนยังจบปิดกองเลยวะหรือว่ากลับมาปิดที่กรุงเทพอีกทีหนึ่ง
มาปิดที่ที่กรุงเทพอีกทีหนึ่งค่ะ
กรุงเทพ
แต่ส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อเรื่องที่แบบที่ญี่ปุ่นค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะต้องแบบโชคดีที่แบบเราก็ได้ทำงานร่วมกันสองคิวแล้ว แล้วได้ไปญี่ปุ่นก็เข้าเนื้อเลยทีนี้
เหมือนได้ warm ก่อน
เหมือนได้ warm แล้ว
แต่เหมือนเรื่องเนี้ยเราต้องเล่นเป็นสถาปนิกด้วยเราก็ไปเวิร์กช็อปกันหลายรอบมาก
ใช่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 เยอะมากๆค่ะ จริงได้ไปดูงานแล้วก็ไปอยู่กับพี่ๆสถาปนิกคือพี่ๆเต็กอย่างเงี้ยทั้งวันเลยแล้วซึ่งแบบสนุกมากๆค่ะ
วัฒนธรรมการทำงานของก้าวของการ switch mode จากปกติมาเป็น บี ที แอล
ค่ะ
เป็นไงบ้างกับการต้อง
จริงก็เป็นถือว่าเป็นช่องใหม่ที่เราอยากจะเล่นอยู่แล้วคือจริงๆอ่ะเก้าเป็นคนที่ชอบผู้หญิงแบบหมายถึงว่าเราชื่นชอบผู้หญิงม
switch mode
ชอบมองผู้หญิง
ากๆชอบมองผู้หญิงสวยตั้งแต่เด็กตั้งแต่สมัยแบบ โหถ้าพูดไปก็คือรู้อายุเลย <laughs> สมัยเด็กดีอย่างเงี้ยเว็บบอร์ดเราก็จะเข้าไป save รูปพี่ๆรุ่นพี่แบบเน็ตไอดอลเขาอะไรอย่างเงี้ยคือหนูมีความแบบ ชื่นชมผู้หญิงมากๆอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นศิลปินผู้หญิงนักแสดงผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศคือหนูจะไม่ค่อย ไม่ค่อยแบบเรียกว่าอะไรอ่ะเออเป็นแฟนคลับของฝั่งผู้ชายสักเท่าไหร่เราก็รู้สึกว่าอยากอยากลองมาเล่นช่องนี้มากๆค่ะ เพราะว่าเป็นช่องที่เรารู้สึกว่าได้ทำอะไรใหม่ๆแล้วก็ได้เป็น สิ่งที่แบบเรารู้สึกว่าเราอยากทำมานานแล้วแล้วก็เราอยู่กับเราก็เหมือนอยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนเป็นน้องเป็นพี่อะไรอย่างเงี้ยกันไปแล้วเรารู้สึกว่าเราอบอุ่นเราแบบเราคุยกันได้ทุกเรื่อง
เราหนูก็รู้สึกว่าเวลาเล่นกับผู้หญิงเราสบายใจกว่า
อ่ะที่เขาบอกให้เจนขยับขึ้นมาข้างหน้านิดนึงลูก
อ๋อเนี่ยตกไฟตกไฟ
อ๋อตกไฟเหรอคะนะก็หนูหนูอะรู้สึกว่าเล่นกับผู้หญิงเราสบายใจแบบเวลาเราคือหนูไม่เคยเล่น love scene มาก่อนพี่เป็นคนแรกของหนูเลยนะ
เออ
<laughs> เพราะเพราะในเรื่องค่อนข้างก็จะมี love scene แบบตอนถ่าย pilot ไปก็จะมีนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็เขิน
เออ
เขินแล้วเป็นคนแรกเลย
<laughs> น้องเขินจริง
ใช่
เจนการทำงานกับพี่ก้าเป็นไงบ้างเขาเป็นซุปตาร์เรื่องการแสดงนะ
ใช่คือคือตอนแรกอะหนูไม่เคยเจอพี่ก้าวมาก่อนเลยทั้งทั้งแบบเหมือนอีเวนต์เนี้ยก็ไม่เคยแล้วก็เราเจอครั้งแรกในตอนเราถ่าย เอ็ม วี ด้วยกันอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ
เพื่อพี่เขาแบบสวยจนแบบ
ไอ้
ต้องมองอย่างเงี้ยว่าแบบคนอะไรมันจะสวยได้ขนาดนี้ก็ชอบมองพี่เขาคือเวลาเราอยู่กองเนี้ยเราก็มีความสุขเพราะเราได้เห็นอะไรสวยๆงามๆตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เรื่องจริง
อันนี้เรื่องจริงหนูชอบแอบมองอ่ะ
เออเหมือนเราเรามองกันไปมองกันมาแล้วเรารู้สึกว่าเออแบบมันชุ่มชื้นหัวใจอะ
เป็นอาหารตาที่ดี
<laughs> มีคนแอบยิ้มอยู่ข้างหลัง
แล้วก้าวรู้ตัวไหมคะว่าน้องเขาเขาจ้องมองเรา
เราไม่ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าเราก็แอบมองเขาเหมือนกัน
โอ้ย
เพราะเรารู้สึกว่าแบบน้องแบบหน้าเนียนหน้าใสผิวดีเราอยากผิวดีแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยขาวผิวดีเนียนแบบอยากจะแบบอย่างเงี้ยตลอดเวลาแบบถูผิวอ่ะ
แล้วชอบชอบชอบว่าอยู่กันแล้วแบบมาจับแบบ
ใช่เขาชอบแบบมาจับอ่ะเพราะว่าผิวเขานุ่ มาก
เขาชอบแบบยุบยุบหนูยุบยุบ
ใช่ใช่ใช่
สแกนทุกจุด
สแกนทุกจุดเราแบบยิ่งแบบเราเล่น
มีไปหมด
เอ็ม วี แล้วแบบได้อยู่ใกล้ๆเขาอย่างเงี้ยก็จะแบบได้เห็นแบบโอ๊ยเขาไม่มีรูขุมขนเลยอ่ะ
เจนมีความเกรงบ้างไหมกับการทำงานกับก้าวเพราะเขาเก่งมากเลยนะเรื่องการแสดงอ่ะ
ใช่หนูหนูก็เป็น เอฟ ซี พี่เก้ามาตั้งแต่
จริงหรือเปล่า
อ่าจริงๆตั้งแต่ฮอร์โมนคือคือตอนนั้นดูอ่ะเป็นเรื่องแรกที่หนูดูซีรีส์ไทยเลยค่ะแล้วก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งจะได้มาเล่นคู่กับพี่เก้าก็รู้สึกว่าแบบดีใจแล้วก็น่าจะเป็นพรหมลิขิตละพรหมลิขิตหรือเปล่า
พี่เขาใครตะขาบให้เราบ้างไหมคะ
อุ๊ย
คือคืออะไรคะใครตะค่ะ
ใครคะ
คือ ถ่ายทอดวิชา ถ่ายทอดการแสดงวิชาการแสดง
อ๋อ
เอออะไรต่างๆจาก
ก็คือเวเวลาเวลาเล่นด้วยกันแบบเขาส่งมาดีอะค่ะเราก็เหมือนได้ผู้เล่นที่ดีแล้วมันก็จะส่งเสริมทุกอย่างไปด้วยอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ดีใจที่ได้
ไม่กล้า
ระดับนี้มาเป็นคู่ของเรา
เราขอทิชชู่น้องแบบเดี๋ยวนึงลิปติดฟันขอทิชชู่หน่อยได้ไหมคะอย่า
ทำไมอะ เลอะเหรอ
เออเออใช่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 
เพิ่ง
อะยัง
โอเคหายละหายแล้วค่ะหาย
โอเคค่ะละ
อ่าโอ
หนู
แล้วค่ะ
เคครับ
กินเข้าไปละค่ะ
ที่จริงบทในในบทมันมีความยากมากน้อยขนาดไหนสำหรับก้าวเพราะมันเป็นช่องใหม่ที่ก้าวต้องเริ่มเล่นเนอะ
มันจริงๆมันมันเป็นความแบบว่าเราต้องเหมือนทุกๆเรื่องอะค่ะเราจะต้องจูนกับ partner เราด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็เป็นความแบบเป็นอะไรใหม่ๆเพราะว่าเขาก็ เรียกว่ามันไม่ก็ไม่ได้ใหม่ขนาดนั้นเขาก็เหมือนคนหนึ่งที่เรารู้สึกเอ็นดูแล้วก็เราก็รักอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยไม่ได้รู้สึกว่ามันมีเรื่องของความใหม่ของเรื่องเพศเพราะตอนแรกคือก้าวก็คิดว่าแบบเอ๊ะมันจะยากไหมมันจะมีความรู้สึกยังไงแต่ไม่เลยอ่ะคือความรักก็คือความรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าแบบเออมันโอเคแล้วยิ่งแบบเรื่องเนี้ยก็จะเป็น romantic comedy ด้วยค่ะมันก็เลยแบบมีความแบบสนุกอะค่ะเวลาเล่นแล้วก็แค่อ่านบทเราก็อมยิ้มแล้วอะไรเงี้ยพอเล่นจริงๆแล้วก็เข้ากับเจนเราก็แบบเจนก็ชอบทำอะไรเซอร์ไพรส์เราโดยที่แบบเราก็ไม่รู้ว่าเจนจะเล่น way นี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็ไม่เหมือนกันสัก take เลยมันก็เลยรู้สึกว่าเออมันตลกแล้วก็เอ็นดูเขาดีว่าเขาคิดได้ยังไงอะไรเงี้ย
แต่มันเป็นเรื่องแรกของเราเราไม่มีความเกรงมีกังวลหรืออะไรเลยเหรอครับ
ก็อยากทำให้เต็มที่แหละแล้วก็จริงๆเออ เกรงไหมเหรอคะก็ แอบเกรงใจน้องมากกว่าเพราะว่าน้องก็ไม่เคยเข้า love scene
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยอย่างของเราเราก็เข้า love scene ค่อนข้างบ่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าน้องเขาต้องมาเข้ากับเราเราก็กลัวว่าแบบเราจะไปทำอะไรแล้วน้องเขาจะแบบเขินหรือว่าแบบทำตัวไม่ถูกหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็ต้องอยู่ด้วยความแบบจังหวะพอดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ด้วยด้วยความที่มันเป็นตัวตนของเราอีกด้านหนึ่งด้วยหรือเปล่ามันก็เลยดูง่ายด้วยอะไรอย่างเงี้ยแบบชอบแบบแนวแนวนี้
เออ ชอบความสวยอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็อาจจะใช่ค่ะเพราะว่าตอนเวิร์กช็อปกันอย่างเงี้ยก็คือครูก็บอกว่าหนูแบบมีความรุกมาก รุก <laughs> แบบแมนมากอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเราก็มี energy คล้ายๆกันเพราะว่าเราก็ดูแบบเป็นคนที่ มีความนิสัยแมนแมนห้าวๆนิดๆดูแลตัวเองกันอยู่แล้วแล้วก็ mindset เราคล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยค่อนข้างที่แบบก็จะผลั กันบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เปลี่ยนกันแล้วแต่วัน
ใช่ใช่ผัดกันแบบจีบกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ใครจีบใครก่อน
อุ๊ ยังไงใครก่อน
บอกไม่ได้
<laughs>
แต่ เอ็น ซี แรกของเจนเป็นไงบ้าง
โห เอ็น ซี ใช่ไหมคะ
เออที่ถ่ายกับพี่ก้าวเนี่ยเจนอ่ะ
คือจริงๆหนูว่าไม่ค่อยถนัด love scene อยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ พอเป็นผู้หญิงก็รู้สึกว่าสบายใจมากกว่าอยู่ก็เลยแบบโชคดีมากว่าแต่ว่าไม่รู้ออกมาจะเป็นไงแต่หนูก็เต็มที่พี่ก้าวก็ช่วยช่วยด้วยช่วยหนูด้วย
สายตาเราไม่เหมือนทุกครั้งเลย
โคตรน่ารักอ่ะคือแบบเอ็นดูเวลาเขาเต้นเวลาเขาทำอะไรอยู่ในกองอย่างเงี้ยเวลาเขาแบบ เขาตื่นแล้วอะไรอย่างเงี้ย
หน้าก็จะง่วงๆ
เขาก็จะแบบ ใช่ปกติเขาจะแบบตอนเช้าถ้าเป็นแบบคิวเช้าหน่อยเขาจะง่วงแต่พอเขามี energy เขาก็จะน่ารักมากน่ารักมากนะเอ็นดูมากๆเลยอ่ะแบบรู้สึกว่าอยากอยู่กับคนนี้ตลอดเวลา
ก็จะดี
แกล้งเขาบ้างไหมฮะ
ไม่กล้าแกล้งเขาเขาดูแบบหน้าทะนุถนอมอะ ต้องแกล้งตอนที่แบบชีกำลังแบบตื่นอยู่อะไรเงี้ยก็อาจจะแกล้งแต่ว่าตอนกำลังง่วงก็เกรงใจ รู้สึกว่าแบบโอ๊ยนอนเถอะลูก
เจนเราทำตัวยังไงอะพี่ครูแบบว่าหลงรักเราได้ขนาดนี้อะ
นั่นน่ะสิฉันไม่ทำอะไรให้เนี่ย
เขาน่ารักอ่ะเขามีความแบบยิ่งเราทำงานกับเขาอ่ะ feed TikTok อ่ะ feed TikTok มันก็จะขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็จะเห็นความน่ารักสดใสเขาแล้วจะแบบชอบส่งไปเขาว่าแบบเจนน่ารักอันนี้น่ารักจริงๆคือแบบไม่ได้แกล้งชมอ่ะเออคือน่ารักจริงๆ
ให้พี่พี่ก้าวส่งคลิปหนู คลิปหนูเองมาส่งมาให้หนูว่าแบบเธอน่ารักมากเลยก็แบบอ้าวเห็นได้ไง
น่ารักอ่ะ เหมือนติ่งอ่ะเหมือนติ่งแบบเฮ้ยน่ารักอ่ะพี่น่ารักอ่ะอะไรอย่างเงี้ย
ก็เขิน
บอกเขาไหมคะว่าเราเนี่ยคือติ่งน้องแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยต้องต้องเข้าไปไหมคะพี่ก้า
อุ้ย ก็พูดอย่างนั้นเดี๋ยวเขาเก่งไงเราก็ต้องพูดว่าเอ้ยน่ารักอ่ะเจอะไรอย่างเงี้ยพูดว่าติ่งเดี๋ยวเขาจะเขาจะเขาจะเกรงหนูแหละเออ
แต่ส่งมาเยอะจริง
เราแอบเห็นกระแสไหมฮะแค่แบบมีข่าวมีกระแสแค่ถอดก่อนกระแสในแฟนคลับมาแรงมาก ของเราสองคน
ใช่ตกตกใจเหมือนกัน
ตกใจค่ะเกินคาดไปเยอะเลยค่ะเพราะตอนแรกเราเราก็ไม่ได้คาดหวังว่าแบบจะมีคนแบบให้การตอบรับได้ดีขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่พอแบบพอกระจายข่าวไปหรือว่าตั้งแต่ก่อนตอนแรกยังไม่ได้มีข่าวหลุดอะไรเลยอ่ะก็คือเราถ่ายรูปเล่นด้วยกันเฉยๆไปคาเฟ่ไปทำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็เริ่มจิ้นแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็โอ้ยใจชื้นขึ้นมาว่าแบบอุ้ยแบบมีคนมีคนเห็นพลังงานของเรา
ใช่มีคนแบบมีคนชอบก็ดีใจ
เออเคมีความน่ารักของเรามันอยู่ตรงไหนทั้งคู่จะทำให้ทุกคนเออโดนตกโดนตกได้ง่ายๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
นั่นน่ะสิ
อันนี้ไม่รู้เลยอ่ะ
ไออันนี้ต้องถามแบบคน
ถามแฟนคลับ
คนนอกที่มองเข้ามาว่า
เจนเก้าเก้าเจนว่าเขาเอ็นดูอะไรเรา
ใช่
เออ
อื
ตลอดเวลาที่สัมภาษณ์พี่กี้พี่ก้าวบอกเราน่ารักมากในมุมของเราพี่ก้าวเขาน่ารักขนาดไหน
โหอาจริงหนูว่าทุกคนอะเห็นใน ไอ จี ก็จะก็จะเห็นว่าแบบเขาสวยเขาอะไรเงี้ยแต่จริงๆเขาเป็นคนที่น่ารักมากๆเขา take care แบบอยู่กองเงี้ยน้องกินอะไรยังน้องแบบแบบดูแลดีมากๆกับหนูก็แบบ
กลัว
เขินแอบเขินนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
แต่พี่ก้าวก็มีผู้หญิงเป็นผู้หญิงที่มีความแมนอยู่ในตัวอยู่ด้วยนะ
ใช่หนูรู้สึกว่าเหมือนพี่ก้าวอาจจะด้วยแบบโตโตโตแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ชอบดูแลคนอื่นชอบ take care คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยจะมีความแบบแมนชอบแบบดูแลน้องแบบน้องแบบเป็นยังไงบ้างเหนื่อยไหมอะไรเงี้ยเขาก็จะถามตลอดเลยค่ะจะแบบเป็นห่วงตลอดเวลา
อืม
การทำงานของเราต้องมีการปรับอะไรกันบ้างไหมครับในเรื่องของการทำงานนะเออ
ไม่มีเลยนะคะตอนนี้รู้สึกว่าทุกอย่างแบบราบรื่นมากๆพอเปิดกล้องไปสองสองคิวก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยอะแล้วก็รู้สึกว่าสนุกมาก
อืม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  ทุกอย่างรวดเร็วแล้วก็แล้วก็ smooth ไปหมดเลยอะค่ะ
ใช่แบบรับส่งแบบโบบาเร็วมากสนุกมาก
ใช่ใช่ใช่
ด้วยความที่เคมีมันได้ไปทุกอย่างมันก็เลยแบบเร็ว
เออ
ใช่ทุกอย่างเร็วซึ่งซึ่งดีมากๆค่ะดีใจแบบที่แบบเออเราได้มาร่วมงานกันจนถึงจุดนี้แบบต้องขอบคุณทั้งแบบเวลเคิร์ฟแล้วก็พี่ๆทุกคนที่เลือกเรามาแบบได้ได้เจอกันแล้วก็ได้ทำงานด้วยกันนะคะ
ให้ฝากหน่อยค่ะกับผลงาน
ฝากเลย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 
ฝากเลย อันนี้ฝากนิดนึงนะพี่พูดต่อ
เออได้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 
อ่ะก็ฝากเรื่องเออ Love Design นะคะชื่อไทยชื่อว่ารับรักออกแบบค่ะก็น่าจะได้ดูประมาณปลายปีนี้ค่ะก็ฝากด้วยนะคะ
ใช่ไงก็ฝากน้องสาวด้วย <laughs> ฝากพวกเราสองคนด้วยว่าจะเป็นยังไงกันต่อนะคะก็ก็ถ้าใครเป็นแฟนคลับพวกเราก็มาหาพวกเราได้เยอะๆนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ